สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ช่อง zxbb66 นะ วันนี้ก็จะมาพาทำ quest รายวันปราณ5เหมือนเดิมนะ ทีนี้เราจะมาทำ quest ปล้นคุกกันนะ quest ปล้นคุกเนี่ย ก็สามารถรับได้ที่พนักงานทดสอบปราณ5เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ก็จะอยู่ตรงไอคอนรูปเลข5นะครับ หรือจุดแรกปราณ5ของสำนักเรา แต่ละสำนักเนี่ยจะอยู่ในพิกัดแตกต่างกันไปนะครับ กดเข้าไปเลยฮะ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราทดสอบเรื่องพลังไปแล้ว คือการผลักกล่อง ทีนี้มาทดสอบเรื่องความกล้าครับ จะเป็น quest ปล้นคุกนะครับ ก็กดเข้าไปเลย มีระดับง่ายกับยากนะ เราจะเอาง่ายก่อน กดเข้าไป พอกดเข้าไปแล้วนะครับ เราจะวาร์ปเข้ามาในคุกตรงนี้นะฮะ ในคุกนี้เนี่ยเราไม่สามารถใช้วิชาตัวเบาได้ สไลด์ไม่ได้นะครับ กระโดดได้ครั้งเดียว กระโดด2ครั้งไม่ได้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น cutscene cutscene ไม่สำคัญอะไรมาก ตัดไปเลย เดินมาตรงนี้ ให้เราเดินมาคุยกับคนคุกโบราณนะ เราก็เดินมาเลย เสร็จปุ๊บนี่เขาจะให้เราเล่นเกมกับเขา ถ้าใครที่ติดคุกบ่อยๆ แล้วเคยทอยเต๋ากับผู้คุมหน้าคุก ก็น่าจะพอเข้าใจหลักการคร่าวๆและในการเล่นกิจกรรมนี้นะครับ เรากดไม่รู้ไปก่อน ให้เราอ่านนะ ถ้าเราไม่เข้าใจให้เราอ่าน ทำอย่างไร เขาก็จะบอกว่ามือเจ้าแสดงตัวเลข1ปากบอกคำสั่ง ข้าก็แสดงตัวเลข1ปากบอกคำสั่ง ตัวเลขของข้าบวกกับตัวเลขของเจ้า แล้วตรงกับคำสั่งของใคร คนนั้นจะเป็นคนชนะ เข้าใจหรือไม่นะครับ เขาก็จะบอกประมาณนี้ นั่นก็คือ เราจะเลือกคำสั่งมา1คำสั่งนะ นี่ ค่าออก1ค่าออกอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราเลือกเสร็จปุ๊บ เอาค่าออก1แล้วกัน อันนี้จำไว้ว่าเราเลือกค่าออก1นั่นคือคำสั่งมือของเรานะ ส่วนอันที่2ที่เราต้องเลือกก็คือ เลือกว่ามันจะตรงกับคำสั่งมือของ NPC หรือเปล่า มันเป็นการสุ่มเหมือนสุ่มกาชา เอาเป็น ถ้าสมมุติเขาออก1ใช่ไหม เราเลือก2พี่น้องเราก็ชนะนะ ก็ตรงตัวมันมี1ถึง5ใช่ไหม อันนี้ก็เป็น1ถึง5เหมือนกัน เอาเป็นลองสุ่มเป็น5ยิ่งใหญ่แล้วกันนะฮะ ดูซิว่าจะตรงไหม ค่าออก3ยังไม่ตรงแล้ว 4โชคดี5ยิ่งใหญ่ไม่ได้ แพ้ เอาใหม่นะฮะ ค่าออก1 3คนร่วมสาบาน เมื่อกี้เขาออก3ไป ถ้ามันตรงกับตัวหน้าของเขา นี่ออก2เราแพ้อีกนี่6ราบลื่น อันนี้ชนะครับ6ราบรื่น ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหลักการกันนะ แต่เรากดสุ่มๆไป เสร็จแล้วนะ มันจะมี NPC ให้เราตี เราก็ตีไปเลยครับ คนบ้า คนคุกบ้านะ คนคุกบ้า ก็ตีไปเลยครับ ตัวละครใช้ทดสอบเป็นตัวละครจากเซิร์ฟ1นะฮะ เราก็กดของจาก NPC นะครับ จะได้กุญแจทองเหลืองมา เสร็จแล้วได้แล้วไปไหนครับ มาที่ทางออกเมื่อกี้นี้ที่เราเข้ามา จะมี NPC อยู่ในคุกอยู่คนหนึ่งนะ ซุนเออร์นะครับ ให้เราเปิดคุกได้เลย ต้องเก็บกุญแจก่อนนะครับ อย่าลืม แล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจครับ ได้กล่องรางวัลทดสอบมา แล้วเราก็เปิดครับ จะได้เป็นป้ายยอดวรยุทธ์มา อันนี้จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าเรามี VIP หรือไม่มี VIP นะฮะ โอเค เรียบร้อยครับ เขาก็จะวาร์ปเราออกไป ถือเป็นอันเสร็จสิ้น เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการลงเควสรายวันนะ ก็เหมือนเดิมครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย สวัสดีครับ